สวัสดีครับเพื่อนๆสายบุญแล้วก็สายมู คลิปนี้นิตยสารแม่นาคช่องเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ พาเพื่อนๆ ไปหาความเป็นสิริมงคลที่วัดบ่อเงิน ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วัดบ่อเงินนี่เป็นวัดที่สร้างไม่นานนะสร้างมาประมาณร้อยกว่าปีนะครับ เดิมชื่อวัดโบสถ์ ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดลาด เนื่องจากบริเวณที่ตั้งวัดเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มนะฮะน้ำท่วมทุกปี การที่วัดโบสถ์เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดลาดและสุดท้ายเปลี่ยนมาชื่อวัดบ่อเงินเนี่ยเนื่องจากว่า บริเวณที่ ตั้งของวัดเนี่ย ที่ดินบริเวณนั้นมันมีเป็นหลายพันไร่นะฮะ แล้วเป็นที่ปลูกข้าวเนี่ยอุดมสมบูรณ์ เมื่อ ได้อุดมสมบูรณ์จาก พืชไร่ข้าวปลาอาหารที่ปลูกเนี่ย ชาวบ้านก็มาทนุบำรุงวัด วัดวัดลาดอะ ทำให้วัดมีความเจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านจึงเปลี่ยนชื่อจากวัดลาดเป็นวัดบ่อเงิน ก็หมายถึงว่าเป็นวัดบ่อเงินบ่อทองอ่ะเป็นความเป็นสิริมงคลนะ คนที่ บริจาคที่ดินของวัดเนี่ย ท่านเป็นอดีตนายอำเภอนะเป็นคนใจบุญ วัดบ่อเงินนี่สมัยก่อนเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเข้าไปในวัดเนี่ย จะเห็นรูป เคารพเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมีอยู่มากมายเลย แล้วตอนนั้นเนี่ยสายมูสายบุญแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ย จะไปกราบไหว้ขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียนอยู่เป็นจำนวนมากเลยก่อนวันหวยออกสองสามวันเนี่ยคนแน่นเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่า ความจะเรียกว่าความเฮี้ยนของเจ้าแม่ตะเคียนก็คงจะได้นะเพราะว่า พระในวัดเนี่ยตอนที่บิณฑบาตตอนเช้าๆเนี่ย ปรากฏว่า พระบางรูปเนี่ย สามารถสัมผัสกับญาณเจ้าแม่ตะเคียนได้ เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมาตักบาตรพระในวัด บางทีชาวบ้านเนี่ยเห็น ชาวบ้านเป็นแม่ค้าแม่ขาย ขับรถผ่านวัด ก็เห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยเนี่ยเดินกันเต็มวัดเลย ก็ไปบอกเจ้าอาวาสนะท่านเจ้าอาวาสก็ รู้สึกว่าพระในวัดจะไม่สบายใจชาวบ้านไม่สบายใจก็เลยเอาแม่ตะเคียนเนี่ยออกไปจากวัดเกือบหมดนะผมใช้ว่าคำว่าเกือบหมดนะ แล้วส่วนหนึ่งเพียงไม่กี่ไม่กี่องค์อะนะฮะไปไว้ห่างจากวัดเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบห้าสิบหรือเกือบเกือบร้อยเมตรน่ะถือว่าไกลทีเดียว ห่างชุมชนไปเลย เหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าน่าเสียดายนะน่าเสียดายมากๆเลย สายมูหรือว่าคอหวยนักเสี่ยงโชคเนี่ย ไม่เข้าที่วัดบ่อเงินเลยนะครับ วันนี้อย่างที่ผมไปถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันพระนะฮะ คนคนแทบไม่มีเลยอ่ะต้องต้องขอโทษท่านทางวัดด้วยนะผมผมเห็นอะไรก็พูดไปตามนั้น แล้วก็ชาวบ้านที่เขาเอ่อ ชอบเล่นหวยเล่นอะไรก็ตามเนี่ย ที่จริงแล้วก็น่าจะมาขอโชคลาภแม่ตะเคียนนะ ไม่มีไม่มีเลยทั้งทั้งที่วันพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกเนี่ย ซึ่งผิดกับในอดีตมากเลยไม่อดีตเนี่ยไม่กี่ปีมาเนี่ย คนไปเนี่ยเยอะมืดฟ้ามัวดินเลย มันก็แสดงให้เห็นว่า ระหว่าง พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ กับเจ้าแม่ตะเคียนทักท่อนหนึ่งเข้ามาในวัดเนี่ย ให้สายมูสายบุญนักเสี่ยงโชคเลือกเนี่ย คนเขาเลือกเจ้าแม่ตะเคียนนะ เขาไม่เลือกพระพุทธรูปฮะ มันแสดงให้เห็นว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าจะเล่นหวยเล่นอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะไม่สนใจพวกพระพุทธรูปเลยนะเขาไม่สนใจท้าวเวสสุวรรณไม่ไม่ไม่เลยผมถือว่าตัดเลย ยังไงก็ตามเจ้าแม่ตะเคียนก็คงเป็นเทพธิดาแห่งโชคลาภของพวกเขา มีโอกาสนะเพื่อนๆก็อยากให้ไปทำบุญที่วัดบ่อเงินกัน สภาพวัดอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วผมก็ใจหายนะว่าคือผมก็มีญาณของแม่ตะเคียนนะแล้ววัดเนี่ยกำลังก่อสร้างเป็นวัดที่มีบริเวณกว้างขวางเนี่ยอยากไปช่วยทำบุญกันนะฮะ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทเนี่ยใส่ตู้บริจาคไป นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยวัดกับชาวบ้านเนี่ยมันมันของคู่กันนะ รู้สึกใจหายนะเข้าไปเนี่ยใจหายจริงๆวันที่สิบห้าแท้ๆนะ คนไม่มีเลยไปขอหวยเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งผิดกับเมื่อก่อนจริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปฟังท่านอาจารย์ต่อนะฮะ พาสายบุญสายมูเนี่ย ไปที่วัดบ่อเงิน แล้วก็ไปแนะนำวัตถุมงคลแห่งการเสี่ยงโชค ไปดูท่านอาจารย์ต่อครับยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะแล้วฝากด้วยนะครับวัดบ่อเงินนะฮะ ลาดหลุมแก้วปทุมเนี่ย เป็นวัดที่อยากให้เพื่อนๆกลับไปนะฮะไปมูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัด บ่อเงินจังหวัดปทุมธานีนะครับ ด้านหลังผมก็คือตะไคร่นะครับ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนที่มองหาเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะครับ หรือสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยสามารถมาเข้ามาขอ ที่ ตะไคร่ได้นะครับ ของทางบ้านบุญตาเราเองเนี่ย ก็มีนะครับ น้องนะครับ ก็จะเป็นรูปตะไคร่นะครับ ซึ่งสามารถคือแร่เขาคืนเนี่ยมาแกะเป็น รูปแบบเครื่องรางของขลังชนิดต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับสายมูที่มองหาในเรื่องของโชคลาภ มองหาในเรื่องของสิ่งดีๆเนี่ย เข้ามาในชีวิตได้ หลายคนกังวลนะครับว่า เศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดี หลายคนค้าขายติดขัด บางคนก็บอกเขาก็ถามถามมาว่าอาจารย์ ปีนี้เนี่ยเผาหลอกใช่ไหม และปีหน้าเผาจริง ผมก็บอกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต้องรู้จัก การปรับตัวนะครับ หรือว่าปรับ ในเรื่องของการค้าขายเนี่ย นะครับ เราพยายามที่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้เหมือนกับคนอื่นเขา นะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ย คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาร์ตทอยที่เห็นง่ายๆเลยนะครับ กระแสอาร์ตทอยมามาแรง คนก็แห่กันมาขายอาร์ตทอยแม้กระทั่งออกไปทุกถนน นะครับ ทุกหัวมุมหรือว่าเป็นตลาดนัดอะไรก็ตาม ก็จะมีอาร์ตทอยพวกนี้ขาย เลยทำให้คนขายเนี่ยมีจำนวนมาก แล้วบางคนเนี่ยเป็นหน้าใหม่เข้ามาเนี่ย ก็เลยทำให้ มีการติดขัด เพราะนอกจากที่เราจะขายเรื่องของที่เป็นกระแสแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยหลายคนมองข้ามนะครับ การได้มาต้นทุนนะครับ แล้วก็แหล่ง แม้กระทั่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยการที่คุณขายของที่เหมือนคนอื่นเขา แต่เราไม่มีประสบการณ์เนี่ย มันจะทำให้ ร้านค้าที่เขาอยู่ก่อนเนี่ย เขาก็ จะไม่ปล่อยให้คุณผ่านไปได้นะครับ หลายคนตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย ก็ติดขัดในเรื่องสิ่งพวกนี้ สุดท้ายทำไงอ่ะ ขายขาดทุน เนี่ยมันเลยทำให้ ธุรกิจเนี่ย มันแย่นะครับ ประกอบกับ มีคนต่างชาติเข้ามาแย่งขายอีก ตอนนี้ยิ่งเงินทุน สิ่งที่เราที่เขาสั่งมาเนี่ย นะครับ หรือจำนวนอะไรก็ตามเนี่ย เราสู้เขาไม่ได้เนี่ย ตอนนี้คนไทยเรา ต้องพยายามปรับในสิ่งที่ เอาของที่คนอื่นไม่มีเนี่ยมาขาย นะครับ มันถึงจะไปจะไปกันได้ ตอนนี้หลายคนก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของทฤษฎี อ่าต้มกบหรือกบต้มเนี่ยนะครับ ที่มันจะค่อยๆ เราจะมองเห็นเนี่ยกิจการหลายๆกิจการเนี่ยปิดตัวลงไป บางคนเลิกจ้าง บางคนที่ ค้าขายแล้วก็ปิดร้านกันไปเนี่ยทยอยปิดปิดปิดกันไปเนี่ยเขาเรียกทฤษฎีต้มกบ นะครับ ซึ่งมันจะค่อยๆ แล้วก็ สุดท้าย มันก็ จะพูดง่ายๆว่าจะเสียหายกันหมดนะครับจะเจ๊งกันหมด ถามว่าทฤษฎีต้มกบเนี่ยจะเหมือนกับฟองฟองฟองสบู่ไหมไม่เหมือนนะครับฟองสบู่เนี่ยธุรกิจทุกอย่างจะดีแต่สุดท้ายเมื่อฟองสบู่แตกเนี่ยทุกอย่างก็จะจบลงเช่นเดียวกัน ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนก็ตามนะครับแต่เรา ต้องอยู่ในสภาพของที่ว่าต้องอยู่กับความจริง แล้วเราจะต้องอยู่ให้รอดดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า นอกจากเรามีการเตรียมตัวที่ดีหรือเราหาสินค้าที่ดีหรือเราหา อะไรก็ตามที่ขายที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ย สิ่งเสริมอย่าเป็นสิ่งอย่าเป็นเรื่องที่เรามองข้ามนะครับ สิ่งเสริมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของ สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิต อันนี้ก็ต้องฝากสายมูด้วยนะครับ เลือกของที่เหมาะสมกับเรา เลือกของแท้นะครับ ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไปก็คือเงินที่เราเสียไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าในปี หกแปด เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจหรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการการค้าขายเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตาม ผมเชื่อว่าพวกเราจะผ่านสิ่งพวกนี้ไปได้